สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream ด้วยนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ IG นะครับ สามารถปักหมุดโพสต์นะครับ ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ไปเลือกโพสต์ที่ต้องการปักหมุดนะครับ เดี๋ยวมาเลือกกันนะครับว่าจะเอาโพสต์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกสักครู่นะครับ ได้แล้วนะครับ ผมจะเอาโพสต์นี้นะครับนี่ครับโพสต์นี้นะครับ รถไฟคู่นะครับ อันนี้นะครับ จะปักหมุดไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็กดไปที่โพสต์ที่ต้องการจะปักหมุดนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่นี่เลยครับ จุด3จุดอันนี้นะครับที่ลูกศรชี้ไว้นะครับ ก็เลือกมานะครับ เมื่อเลือกเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่านี่ครับ ให้กดที่ข้อความนี้ครับ ปักหมุดไว้บนหน้าโปรไฟล์ของคุณนะครับก็กดไปเลยนะครับปุ๊บเพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะไปอยู่ด้านบนแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีไอคอนนี่ครับ ไอคอนที่เป็นรูปหมุดนะครับปักได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกอันนึงนะครับ ว่ามันจะปักได้มากกว่า 1 อันหรือไม่นะครับก็ผมก็จะเลือกเป็นโพสต์อันนี้แล้วกันนะครับ ก็ไปเหมือนเดิมเลยนะครับ จุด3จุดนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ปักหมุดไว้บนโปรไฟล์ของคุณนะครับ กดไปครับปุ๊บกดไปครับ นี่ครับ แล้วเรามาดูครับมาดูนะครับ นี่ครับ มาเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ปักหมุดได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองอีกโพสต์หนึ่งแล้วกันนะครับ เอาอันไหนดี เอาเป็นอันโพสต์นี้แล้วกันนะครับ ก็กดไปเหมือนเดิมนะครับ ปักหมุดนะครับปุ๊บย้อนกลับไปดูนะครับนี่ครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ปักได้มากกว่า 1 อันนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับวิธียกเลิกนะครับ ก็นี่ครับ ก็กดไปที่โพสต์ที่ปักหมุดที่ต้องการยกเลิกนะครับ ก็ไปที่จุด3จุดเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็นี่ครับ มันก็จะเขียนว่าเลิกปักหมุดบนโปรไฟล์นะครับ ก็กดไปปุ๊บแล้วก็มาดูนะครับเพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็หายไปแล้วนะครับ เหลือ2อันแล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ